สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมกันอยู่ในขณะนี้ด้วยนะฮะ อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับ ผม Nut Ruangrut นั่นเองนะฮะ ก็วันนี้นะผมท่านผู้ชมอยู่กับการ วันนี้ที่ผมจะมาสุ่มนะครับผมในส่วนของ โค้งสุดท้ายนะครับผมเป็นการสุ่มโค้งสุดท้ายในส่วนของ จี้วัตถุดิบนะก็คือลูกแก้ว A นั่นเองนะผมเพื่อที่จะนำมาแลกเป็นพระอาทิตย์ S บวกนะฮะในการที่จะเลือกรับจี้ตรงนี้นะครับผมเพราะว่า ผมตอนนี้เนี่ยอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นเลยนะครับตอนนี้ผมสุ่มพระอาทิตย์ก็คือสะสมของดองอะไรมาตลอดเนี่ยเปิดลูกอมดาวนะครับผมหรือแม้กระทั่งของรางวัลประจำสัปดาห์ หรือนะครับผมในส่วนของ ของรางวัลประจำเดือนนะครับผมที่ รอบนี้ ไม่ใช่รอบนี้สิหลังจากนี้นะผมทีมงานจะให้ของรางวัลทุกชิ้นแล้วนะไม่ได้ต้องเลือกแบบ 1-2 ชิ้นแล้วเพราะ รู้อยู่แล้วว่าต้องเลือกอะไรนะผมก็เพชรแพ็กการ์ดซูเปอร์พรีเมียมตัวละครจี้อยู่แล้วนะก็พวกอัญมณีก็ไม่ค่อยได้เลือกหรอกนะเพราะว่า มันทำประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้แต่นะอย่างที่บอกคือหลังจากนี้คือจะได้ทุกชิ้นแล้วนะและอัญมณีก็ จะเป็นอัญมณียุคใหม่ด้วยนะครับผมก็คือจะกันนู่นกันนี่แล้วก็เพิ่มแบบความสามารถนะเยอะแยะมากมายเลยนะผมเองก็เปิดแล้วนะก็ได้อัญมณีกู้เงินแล้วได้มาเบิลคืนนะครับผม โอเคเรามาโฟกัสกันตรงนี้ดีกว่านะครับผมก็อย่างที่ได้บอกไปนะได้7ชิ้นแล้วนะครับผมจี้ที่ผมเล็งเนี่ยในที่แรกเนี่ยนะครับผมเลือกเอาไว้ว่าจะเป็น Mighty Hero ใช่ไหมฮะอย่างที่บอกเอาไว้ว่าแบบอยากได้จี้นี้นะครับผมเพราะมันเป็นจี้ที่ทำให้แบบเกิด debuff นะครับผมแต่นะฮะหลังจากที่ผมได้เล่นจี้จำกัดรอบนะครับผม ไอตรงเนี้ยที่มันจะมีกิจกรรมให้ได้เล่นแบบจี้ทดลองเนี่ยตรงนี้นะครับผมจี้เหล่านี้เลยนะฮะ ผมเนี่ยไปสะดุดอยู่จี้หนึ่งนะผมก็คือจี้ชิ้นนี้เลยนะก็คือจิ้งจอกหัวใจตึกตักซูเปอร์ชิลนั่นเองนะครับผมมันก็เลย ผมเลยรู้สึกว่า มันน่าจะเล่นเข้ากันกับอีริสด้วยนะเพราะว่าตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ยผมเล่นอีริสเป็นตัวหลักในการ ลงแชมเปี้ยนลีกณขณะนี้นะผมเพราะว่าทั้งนารีทั้งสไปก้านะครับผมยังไม่ปิดนะท่านผู้ชมอาจจะสังเกตที่ทองนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับ ผมไม่มีทองมาอัพแล้วนะเพราะหมดแล้วจริงๆนะครับผม ตอนนี้ก็คือได้แต่พึ่งใบบุญของอีริสอย่างเดียวนะเพราะว่า ความสามารถอีริสนะก็มีความสามารถในส่วนของป้องกันการเรียกตัวนะฮะแล้วก็ป้องกันการเคลื่อนย้ายอัญเชิญด้วยนะซึ่งก็เป็นการ แก้ทางสไปก้าได้พอประมาณนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าบางครั้งอาจจะโดนสไปก้าโจมตีอยู่แล้วแหละนะฮะ ซึ่งมันก็ยังดีกว่า 0% แหละนะที่มันไม่มีความสามารถการป้องกันการเคลื่อนย้ายอัญเชิญเลยนะครับผม ก็ท่านผู้ชมอาจจะสังเกตเซตของผมนะครับผมก็นี่เลยนะฮะก็เป็นหมวกนะครับผมหมวกสกายอีโวนะครับหมวกสกายอีโวแล้วนะฮะแล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบนะครับผมยานลาดตระเวนที่เพิ่งปิดมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะที่ผมอัดคลิปแล้วลงไปแล้วนะครับเสีย 10,000 เพชรนะครับแล้วก็ราชาเนรเทศกักขังนะครับแล้วก็จี้ทดลองนี่แหละนะที่ ซึ่งผมจะแลกเป็นจี้นี้นั่นแหละก็คือจิ้งจอกหัวใจตึกตักซูเปอร์ชิลนั่นเองนะครับผมก็จี้นี้ก็มันเอาไว้สร้างโล่นั่นแหละนะเพราะว่า ก็ไม่มีจี้ที่สร้างโล่เลยนะครับผมก็โอเคนะก็บ่นเกริ่นอะไรกันมาพอประมาณแล้วนะครับผมเนี่ยโอ้โหพูดกันมา3นาทีกว่าแล้วนะโอเคนะครับผมเราขาดลูกแก้วอีกแค่6ชิ้นสุดท้ายนะในการที่จะนำมาแลกเป็นพระอาทิตย์ S บวก นะครับผมเว้นเสียแต่ว่านะก็ไม่อยากพูดอะไรหรอกเพราะมันจะเป็นลางนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับผมสุ่มกันเลยนะครับผม ไม่รอนะครับผมจะไม่รอ4 ทุ่มนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็คือ สองทุ่ม43แล้วนะครับผมของวันพฤหัสนะอีเวนต์จะหมดวันพรุ่งนี้นะครับผมวันพรุ่งนี้ก็คือวันศุกร์ที่27นะฮะแล้วก็ต่อกันด้วยกับตัวละครประจำเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับผมก็คือน้องซิริอุสนั่นเองนะก็เป็นพี่ชายของสไปก้านะครับผมก็ถ้าอ่านประวัติมานะผมก็นั่นแหละมาเพื่อดูแลน้องสาวโดยเฉพาะเลยนะสำหรับซิริอุสนะพี่ชายของสไปก้านะครับผม โอเคนะฮะเดี๋ยว เรื่องพรุ่งนี้ตัวละครซิริอุสเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่ม costume กันแน่นอนนะในวันพรุ่งนี้นะครับผมช่วงคลิปก็น่าจะลงช่วงค่ำๆเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะฮะก็ก่อนหน้านี้ผมก็สุ่มไปบ้างแล้วแหละนะ ก็ไม่ก็สุ่มไปพอประมาณนะผมประมาณ800เพชรนั่นแหละนะครับผมสุ่มกล่อง500ที่เปิดครั้งแรกแล้วก็สุ่ม แพ็คล้อตรงนี้ให้มันได้แบบเศษวัตถุดิบให้มันครบนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันพันแรกเลยนะฮะ โอ้โหนี่แหละ ได้มา3ชิ้นโอเค พันที่2โอเคครบแล้ว ครบแล้วครบแล้ว เสียแค่ 2,000 นะครับคลิปสั้นครับคลิปสั้นในใจความนะครับผม โอเค ปิดแล้วครับเรียบร้อยครับ ก็นั่นแหละนะอย่างที่บอกไปก็เราก็จะเลือกนะครับผมจิ้งจอกหัวใจตึกตักซุปเปอร์ชิลนั่นเองนะครับ เลือกมาเลยนะฮะก็ไม่เป็นจี้ทดลองอีกต่อไปแล้วนะมาเป็นจี้ถาวรแล้วนะ เดี๋ยวเรามาสุ่มอันนี้แสงเมกานะเป็นนวัดล็อกอินนะครับผม ก็เมกานี่ก็จะไม่แบบจำกัดแบบ ในส่วนของเกรดของออปชั่นเสริมเลยนะครับผมอันนี้ก็จะรวมตั้งแต่ S บวกนะฮะดูนะฮะ S A ยันถึงเกรด B เลยนะครับผมสุ่มไปเลยนะไม่รู้จะได้ออฟอะไรเหมือนกัน ออฟธรรมดา ออกก่อน40ดับเป็น60เกรด A ครับ แสงหัวใจก็รีไปนะผมเผื่อได้ออฟทอยต่อนะเผื่อฟลุกนะครับผม ยกเว้นข้ามมาทาง1ครั้งนะฮะโอ้นี่ก็อาจถามว่าโหดไหมก็ถือว่าโอเคนะมาดูไฮไลท์ตรงนี้ดีกว่านะผม แสงสว่างแห่งเกียรติยศนะฮะ Diamond 1นะครับผมที่ผม รางวัลในส่วนของ เล่นประจำเดือนนะที่บากบั่นกันจบกัน Diamond 1เนี่ยนะครับผมปีนไม่ถึงนะทีแรกก็จะเอา Master 3เลยนะแต่สุดท้ายก็ต้านไม่ไหวนะผมเล่นไม่ถึงนะฮะไม่เป็นไร ไปเลยครับ โอ้ย แม่เป็นออฟสลับกับดักสปริงครับ 55% นะฮะ จะว่าดีไปดีไหมมันก็ดีแหละนะ แต่ณปัจจุบันนี้คนไม่ค่อยเล่นกับดักสปริงกันแล้วอะครับผม ถ้าถามว่ามีคนเล่นไหมมีครับ เพราะก็เจอมาแล้วนะ ในส่วนของตุ๊กตากักขังกับดักนั่นเองนะครับผม เก็บไว้ก่อนละกันนะครับผมเก็บไว้ก่อนละกันนะ แต่ถามว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีรีออฟนี้แน่นอนนะครับผมหรือ อาจจะต้องทำจี้นี้เป็นจี้evolution ก่อนเลยนะครับผมก็นั่นแหละนะครับเพราะว่าจะได้ กันออฟนี้เอาไว้นะเผื่อแบบ meta ในอนาคตอาจจะใช้กับดักสปริงกลับมาอีกครั้งก็ได้นะครับผมใครจะไปรู้นะฮะ ก็เนี่ยแหละนะอย่างที่ บอกไปนะครับผม โอเคนะฮะ อัปเกรดไป ก็อย่างที่บอกครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นครับผมคลิปสั้นได้ใจความนะมาแป๊บเดียวนะครับผมก็เนี่ยแหละนะ ก็จะอัปเกรด ให้เสร็จไปเลยนะครับผมจะได้ไม่ต้อง ลืมอะไรไปนะฮะ โอเค เรียบร้อยครับ สำหรับจิ้งจอก ซูเปอร์ชิลนะผมจิ้งจอกหัวใจตึกตักซูเปอร์ชิลนะฮะก็นี่แหละนะอย่างที่บอกไปนะผมมาสุ่มแบบพอเป็นพิธีนะพอเป็นกระเทินนะครับผมก็เสียไป 2,000 เพชรนะฮะก็ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะผมวันศุกร์ที่ 27 ตุลาคมนะกับตัวละครประจำเดือนพฤศจิกายนนะน้องซีริอุสนะครับผม ลากันไปแล้วครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ